ฉันขอพักที่ safe zone แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โหต่อยไม่ได้หรอก safe zone แข็งเอ้ยจุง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  สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับเจ้าเปาอีกเช่นเคยครับวันนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
มาต่อ มาสู้กัน
เฮ้ยเรามาสู้กันอีกแล้วเหรอครับวันนี้จะเกิดการต่อสู้ครับ
เอาแทนมันจะได้
ระหว่างเจ้าเปาครับมีมีใครมาสู้บ้าง
ตีมัดพามเป็ด
ไม่กระทอนเหรอ
ใช่
โอเคดูฝั่งของพ่อนี่ นำมาโดยด็อกเตอร์สกิบิดี้ครับสกิบิดี้อีกสี่ตัวครับ นี่แต่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ครับจะมี safe zone อยู่ตรงนี้นะใครเข้ามาอยู่ใน safe zone เราจะต่อสู้ด้วยไม่ได้นะครับโอเคพร้อมหรือยังครับ
แต่ว่ามันก็ป้องกันได้นะ
โอเคโอเค
แต่ต้องซื้อ Robux เลย
เรื่องซื้อ Robux ด้วยเหรอ อ่ะโอเคครับต่อมาเริ่มต้นการต่อสู้ครั้งแรกด้วย
เอาตัวโหดๆมาดิ
ใช่ของพ่อเหรอนี่สกิบิดี้ฟันทองมาฮะ มาเจอกับกุ๊กไก่ด้วยนะ แล้ว
ปุ๊บปุ๊บไก่ไม่มีนม
โอ้โหนี่มาเออเจ้าเออมาถึงก็โดนจิก เอออะไรเนี่ยเออเออ ทำไมไก่มันกระโดดไปกันโอ้จิกโอ้โดนจิกอีกแล้วโอ้โอ้อะไรกันเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วนะ โดนจิกอีกทีหนึ่งฉันตายแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ต้องต้องต่อสู้ที่มาโดนอ้าวจิกจึกตายเลยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยทำไมนายโดนจิกอย่างเดียวเลยเนี่ยกุ๊กไก่มันกระโดดจิกกระโดดจิกอย่างเดียวเลยเหรอ อ่ะสกิบิดี้ตัวแรกตายครับแย่เรียบร้อย ได้ถัดไปครับเจอกับตัวที่สองของข้า ในสกิบิดี้ตะขอเฮ้ย เอารถมาทำไมเนี่ยรถจะต่อสู้ได้ไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกลายเป็นออปติมัสพาม ว้าว โอ้ยปล่อยพลังเหรอ หลบก่อนชูหลบก่อนฮู้หลบก่อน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 อึ๊บ
ทำลายเรียบโซน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ฉันอยู่ใน safe zone <laughs> ก็เข้ามาก็ไม่เป็นไรในนี้ต่อสู้ไม่ได้เฮ้อ
เข้ามา safe zone
เฮ้อฉันไม่เป็นไรหรอก <laughs> ปิ๊กมาทางนี้ดีฝ่า <laughs> เฮ้ยเราเดินมาโดดมาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยอ้าว safe zone หายลุยเลยตีโอ้ เออตีโอ้โหโดนต่อยด้วยส่งตะขอไปจริงโอ้โหตอนนี้เกิดการต่อสู้ยังมามานับจือตีตัวโอ้โหตัวนี้ตายยากด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตะลุมบอลแล้วครับตอนนี้ตะลุมบอลแล้วโอ้โหโอ้ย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 ตายอีกหนึ่งตัวแล้วครับเพื่อนๆกลับมานอนตายตัวที่สอง
กลับมา อ่ะพ่อ
ได้ มาอีกแล้วครับอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันแปลงร่างอีกแล้วครับเพื่อนๆโอ้ยโอ้ยนี่มันแปลงร่างมาอีกตัวหนึ่งแล้วอะ ออปติมัสอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ เราจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหดูฟันฉันสิอย่างกระด้ามจอบ
ป้า
<laughs> โอ้โหมาถึงยิงหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเอาโล่บังเอาโล่บังเอาโล่บัง เอาส้วมบังเอาส้วมบังโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรหรอกโอ้โหเอาฟันบังเอาฟันบังโอ้ยโอ้ยหนีเอาโล่ฟังอีกแล้วโอ้ยโอ้โห โอ้ตีลังกายิงไปตีลังกายิงไปโอ้ยหนีก็ไม่ได้โอ้ยโอ้ยตุ้ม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 โอ้โห ฉันตายอีกตัวหนึ่งแล้วแอะ
สวรรค์
โอ้โหมาถึงเจาะอีกโอ้โหฉันตายโอ้ย เออ โอ้โหฉันยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยฉันตายอีกตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยนี่ครับฝั่งคุณพ่อตายไปสามครับ นี่เอาละ <laughs> ฉันยิ้มแฉ่งนะตอนเนี้ยฉันสู้ได้สบายโอ้โห มันแปลงร่างอีกแล้วอ่ะ นี่มันคือแมกกาทรอนนี่นะลุยละตี ตีโอ้โหโอ้โหหมัดหมัดแรงแล้วก็โอ้โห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  อะไรกันเนี่ย เฮ้ยฉันพักหายใจหน่อย safe zone ก็ไม่มีแล้วด้วยฉันขอพักที่ safe zone แป๊บหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตุ้ง
โอ้ยโอ้โห
ตุ้ง
ต่อยไม่ได้หรอก safe zone มันแข็งเอ้ยไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอก
ซุปเปอร์ไซ ตู
โอ้้ย <laughs> ฉันอยู่ที่ safe zone เดี๋ยวก่อนฉันมาเก็บพลังเพิ่มก่อนเออ เก็บพลังหนึ่งร้อย
ออกไม่ได้
safe zone วี ไอ พี มันสามารถเพิ่มพลังได้เยอะ ให้พ่อตัวใหญ่ก็นี่อย่าโกง ออกไปเลยยังไม่ได้เติม Robux ออกไปเลย <laughs> เพิ่มพลังสิบคะแนนจีดเพิ่มพลังยี่สิบคะแนนจีดเพิ่มพลังสามสิบคะแนนจีดเพิ่มพลังสี่สิบคะแนนไอ้ โหดแล้วครับตอนนี้ ฉันโหดแล้วเออบอกแล้วเพิ่มพลังหนึ่งร้อยคะแนนอ้าวโอ้โอ้โหเอา safe zone ตีเลยเออ
แข็งดีนะ
โอ้ ย
แข็งแข็ง safe zone แข็ง
โอ้ยโอ้
safe zone แข็ง
โอ้ย โอ้ย
safe zone แข็ง
เฮ้ยเฮ้ยฉันก็ตายยากซะด้วยยังไม่ยอมตายสักที ได้โอเค
safe zone แข็ง safe zone แข็ง
ไอ้เหี้ยเสร็จฉันละไม่เป็นไรหรอก
แข็ง
ฉันไปเพิ่มพลังใน safe zone มาแล้ว
หนึ่งร้อย
ฉันจะไม่ตายฮะ เพิ่มพลังหนึ่งร้อยเลยเหรอ
หกสิบ แปดร้อย
เพิ่มด้วยหนึ่งร้อยด้วย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหกสิบหกสิบหกสิบแปดสิบแปดสิบ
โอ้โหมันเพิ่มพลังมาเยอะเลยอะมันเพิ่มพลังมาเยอะขนาดนี้ต้องลองซะหน่อยแล้ว ไม่เป็นอะไรเลยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย ฉันตายไปแล้ว ตอนนี้ เพื่อนฉันทุกตัวตายไปแล้ว
จริงๆแล้วตัว
งั้น ถึงคราวฉันแล้ว ได้เวลา ฉันจะต้อง เพิ่มพลังให้กับสกิบิดี้เหล่านี้ให้กลายเป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วโฮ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 แต่เวลาซ่อมแซมจิงจุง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 จิง จิงจิงจุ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 งจิงกิ้ง ฉันแปลงพวกฉันให้กลายเป็นตัวโหดหมดแล้ว ดูสิ โหดทุกตัว ฉันโหดทุกตัวแล้วคราวนี้เจ้าเปาเสร็จฉันแน่